เป็นเทอมเป็นเทอมที่ห้านะครับ เทอมแรกนะครับ เรียนเรียนไป รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับทำบ้างไม่ทำบ้าง ก็คือยังมีข้อสงสัยในตัวเอง ซึ่งซึ่งยังตอบปัญหาตัวเองไม่ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รู้มันคืออะไร พอได้เรียนครั้งที่สองสิ่งที่เราไม่รู้เราก็ได้เติมเต็มนะครับ เติมเต็มแล้วก็มีความมั่นใจพอเรียนไปด้วย แล้วก็ศึกษาจากจากที่พื้นที่นาเราไปด้วย แล้วก็แปลงนาสาธิตด้วยเปรียบเทียบกัน ก็ พอครั้งที่สามนะครับ พอครั้งที่สาม ก็ อาจารย์เนี่ยอาจารย์สุวัฒน์ ทรัพยประภานะครับ ท่านก็เริ่มให้ความรู้ในเชิงในเชิงลึกนะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ ๆ เข้ามาเข้ามาอยู่ตลอดให้เราได้คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ทดลองนะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนลดกระบวนการทำนาของเราต่างๆเนี่ย เข้ามา แล้วในทำนาเอ่อเข้ามาเรียนโรงเรียนชาวนาในครั้งที่สามนั่นเองนะครับ ซึ่ง ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับ ได้จัด การแข่งขันการ สำรวจตรวจนับแมลงนะครับ ซึ่ง ก็ได้เข้าลงแข่งขันได้เป็นตัวแทนของ ของ กลุ่มโรงเรียนชาวนาบ้านคลองลี่นะครับ ก็ได้ลงไปแข่งแล้วก็ได้ที่หนึ่งของ เอ่อจังหวัดชัยนาทนะครับ พอหลังจากนั้นมาพอเป็นการเรียนครั้งที่สี่จากตรงนั้นก็ทางทางโรงเรียนชาวนาก็ ยกระดับนะครับ มอบหน้าที่นะครับ มอบหน้าที่ให้ความรู้กับผู้อื่นโดยให้เป็นนักวิทยากรในด้านของระบบนิเวศ ระบบนิเวศในแปลงนา แล้วก็ได้เผยแพร่ความรู้การสำรวจตรวจนับแมลงการ ดูชนิดของแมลงว่า ชนิดแมลงแต่ละอย่างเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร หรือ การเข้าทำลายของศัตรูพืชเนี่ย เป็นอย่างไรช่วงไหนนะครับ ก็ได้เผยแพร่ให้กับคนอื่น ครับ ตรงนี้ก็จนถึงณปัจจุบันก็ยัง เอ่อยังให้ความรู้กับผู้อื่นเพื่อที่ได้ ชาวนาที่มีความสนใจที่เข้ามาเรียนนะตรงนี้จะได้มีความรู้แล้วก็ได้ช่วยกันเผยแพร่ต่อไป เราจะได้ทำนาแบบ ลดต้นทุนโดยที่ไม่ต้องใช้สารพิษในการป้องกันกำจัดแมลงครับ
นอกจากที่เราไปเผยแพร่ให้คนทั่ว ๆ ไปได้ ได้ ได้ความรู้ตรงนี้ ในครอบครัวของเราที่มีลูก สอง คนเนี่ยค่ะ เราได้ อ่า ให้ความรู้ยังไงบ้างคะกับเขา?
ครับ เวลาไปไปนานะครับ เด็กๆเขาก็ชอบเล่นเล่นโคลนนะครับ <laughs> ตอนต่อไปนาตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นกระบวนการในการปลูกก็จะพยายามพาไปตามโอกาสที่เหมาะสมนะเขาก็ไป ไปเล่น ไปไปดูได้เห็นได้เป็นตัวอย่าง
ส่วนมากจะไปเล่นมากกว่า ค่ะไม่ค่ะ
อ่า
อะไร
เรียกลองถามผลผลิตเนี่ย ลูกสาวนี่นะคะ ไป ไปนาแล้วไปชอบไหมคะ ไปที่นา
ชอบค่ะ
อ่า หนูทวนคำพูดนิดหนึ่ง ไปที่นาแล้วหนูชอบอ่า
หนูชอบอะไรลูก
หนู หนู หนูชอบช่วย ช่วยพ่อมาดูแมลงมั่งค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงคะ
อะไร
แมลงมันทำอะไรต้นข้าวหรือเปล่า
ดูว่ามันเป็นไงลูก
มาดูว่ามันเป็นในชนิดแบบไหนมั่งค่ะ
อ๋อ มันมีแบบไหนบ้างคะ
หนูจักอะไรมั่งลูก
ได้อะไรมั่ง
แมลงปอ
รู้จักแมลงปอรู้จักอะไรอีก
เออ อะไรอีกลูก
แมงมุม
แมงมุม
อะไรอีก หนอนปะ หนอนตัวกระดึบกระดึบ
แล้วก็ดักแด้
อื
เออดักแด้
มค่ะ
แล้วก็ผีเสื้อ
อืม
ค่ะ แล้วลูกชายล่ะคะ ลูกชายมาที่นาแล้วได้ความรู้อะไรคะ
ได้ความรู้ว่า มี แมลงตัวดีกับตัวร้าย ว่ามีชนิดอะไรที่ร้ายกับดีค่ะ
โอ้ ค่ะ แล้วถามว่าโตขึ้น เราอยากจะมีอาชีพอะไรคะ
หนูหนูจะเลี้ยงพ่อแม่ค่ะ
เอาด้วยอาชีพอะไรคะ
เป็นอาชีพอะไรลูก
อาชีพอะไร
เป็นอะไรคะ
อาชีพ อาชีพเป็นคุณหมอด้วยค่ะ
แล้วเป็นอะไร
เป็นอะไรอีก
เป็นอะไรลูก
ตำรวจ
<laughs> ชาวนาไม่ใช่เหรอที่หนูบอกอะลูก ฮะเป็นอะไรพูดสิคะ
ชาวนา
อ่า พูดใหม่พูดใหม่
พูดเอาใหม่พูดใหม่เป็นอะไรคะ
อยากเป็นชาวนา
เอาพูดดังๆสิลูก
อ่า พูด จริงหรือเปล่า อยากเป็นชาวนาจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ถ้าพูดอยากเป็นชาวนาก็ต้องพูดดังๆ หนูอยากเป็นชาวนาค่ะ
อ่าพูด
อะไรอย่างนี้
เป็นอะไรคะ
อยากเป็นชาวนาค่ะ
อ๋อทำไมถึงอยากเป็นชาวนาล่ะคะ
อืมทำไมอะลูก
เพราะหนูชอบเลี้ยงพ่อแม่
อ๋อ เอาอาชีพอื่นเลี้ยงพ่อแม่ได้ไหม
เลี้ยงได้ไหมคะ
อ่าแล้วทำไมถึงชาวนาจะเลี้ยงพ่อแม่ได้มากกว่าล่ะ
เลี้ยงได้
เพราะอะไรคะ
อะอะไรลูก
เพราะว่าต้องเอาพ่อต้องเอาข้าวให้พ่อแม่กินนะคะ
แล้วลูกชายล่ะคะ ลูกชายโตขึ้นเป็นอะไรคะ
เชฟครับ
อ๋อ แล้วเกี่ยวโยงกับข้าวได้ยังไงคะ
ด้วยการมาแปรรูปเป็นซูชิครับ
<laughs> อ่า แล้วข้าวนั้นต้องเป็นข้าวแบบไหนคะ
ข้าวแบบไม่เหมือนใครค่ะ
โอ้ ข้าวไม่เหมือนใครทำยังไงดีคะ
เราใช้ข้าวอินทรีย์ค่ะ
โอ้โห
อืม
สุดยอด
ยอด ฉลาด
โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค เอา
ครับ
เก่ง